ส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับผมก็บอกว่าอืม
อืม
ตายหรือยัง ผมบอกว่าตายที่หัว ปรากฏว่าเขาเฉลยว่า หลานเขานะขับมอไซค์แหกโค้ง
อืม
แล้วก็เอาหัวเนี่ย
กระแทก
พุ่งหลาไป
อืม
ทุ่มกับหิน
อืม เออเนี่ยที่ผมกำลังจะถามคุณเนี่ยว่าเมื่อคุณรู้คำตอบของคุณแล้วแล้วคุณมีหลักวิชานี้แต่คุณบอกว่าเอ๊ะคุณจะใช้ประโยชน์ของมันยังไงคือคุณอาจารย์โชติ
โอ้
ผมมีความคิดอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าศาสตร์อะไรนะถ้าคุณเอาไปใช้ไม่ได้แล้วไม่เกิดประโยชน์เนี่ย มีไว้ทำไม
อ๋อผม เป็นคนร้อนวิชา
อ่า
คุณโจดี้ผม
ร้อนมาก
ผมร้อนวิชา
เออเผากูด้วยเออโทษที
อ่า
<laughs> มาเผากูด้วยร้อนจนมาเผากู
ผม ผมเป็นคนร้อนวิชาพอศึกษาได้ปุ๊บผมชอบพยากรณ์
เออพยากรณ์กูก่อนเลย
เอาพยากรณ์ใกล้ตัวก่อนเลย นะครับใกล้ตัวก่อนเลย
เออ
แต่ว่าจุดอักเขคุณคุณโจดี้
อืม
ผมเคยไปพยากรณ์อัครมหาเศรษฐีคน
เอางี้ไม่พูดถึงดีกว่า
ทำไม
เพราะว่าไม่เอาไม่เอามันไม่มีตัวที่สามเข้ามา มาเกี่ยวข้องเอาคุณกับผมเนี่ย
อ๋อ
เอาคุณกับผมเนี่ยเอาไม่ต้องอัครมหาเศรษฐีหรอกเอาอัครมหาโจดี้นี่แหละ
อ่าอ่าอ่า อืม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  อ่ะ
นะ
ผมพยากรณ์คุณยังไงผมก็จำไม่ได้แล้วนะ
เออแต่คุณพยากรณ์ไว้เยอะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากคือพยากรณ์จน
ทุกอาทิตย์เลยครับ
เออทุกอาทิตย์เลยว่า
ทุกอาทิตย์เลย
เออวันนี้อย่างนี้วันนี้อย่างนี้แต่
ครับ
ถามว่าผมเชื่อคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็ใกล้เคียงนะ ผมก็คิดว่าคุณ ก็ได้ได้เกรดที่แบบได้เกรดได้ได้ได้เกรดสี่แล้วอ่ะในสำหรับผมนะเพราะว่า
ผมขอขอบคุณมากครับที่ให้ความไว้วางใจ
เออ มันมีเรื่องที่น่า ฉงนแล้วก็น่าสงสัยในสิ่งที่อาจารย์โชติได้พูดซึ่งไม่ใช่พูดแต่ผมคนเดียวผมเคยเอา ชื่อของ หลานนะครับ ให้คุณ อาจารย์โชตินะ
โอ้ผมจำได้แล้ว
จำได้ใช่ไหมว่าลองลองลองทายดูซิว่าไอ้หลานคนนี้
เออน้องคนนั้นเนี่ย
มันเป็นยังไงตอนนี้
อืม ผมจำได้เอ่อหลานภรรยาของเขา
อืม อืม
นะครับ
อืม
วันนั้นเนี่ยส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับผมก็บอกว่าอืม
อืม
ตายหรือยัง
ใช่อันนี้จริงครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเป็นคนพูดกับผมเองทางโทรศัพท์ว่ามันตายหรือยัง
อืมมันตายหรือยัง
สรุปว่าเขาตายตอนนั้นเลยครับ ตายตอนนั้นเลยครับมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วก็ตายไปในเวลานั้นเลยครับเอ่อเขาตายตอนประมาณหกโมงผมโทรหาเขาตอนประมาณหกโมงครึ่ง
เขาถามผมตายยังไง
อืม
ผมบอกว่าตายที่หัว ปรากฏว่าเขาเฉลยว่า หลานเขานะขับมอไซค์แหกโค้ง
อืม
แล้วก็เอาหัวเนี่ย
กระแทก
พุ่งหลาไป
อืม
ทุ่มกับหิน
อืม
ก้อนหิน ตายคอหักตายพอดีเลย
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ เนี่ย
มีพยานเยอะแยะมากครับ
คือคนคนลองภูมิวิชาโหราศาสตร์ผมเยอะนะครับ เยอะนะครับประเภทแบบอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เคสเคสแรกนะครับอีกเคสหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนนะครับเป็นเพื่อนเลย คุยกันอยู่ดีๆเนี่ย วันรุ่งขึ้นเนี่ย เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกนะครับแตกแล้วก็นอนโคม่าอยู่ที่ ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาล ในเวลานั้นน่ะผมก็เลยเอาวันเดือนปีเกิดของเพื่อนคนนี้แล้วก็ให้อาจารย์โชติเนี่ยได้ทำนายโดยที่ภรรยาเขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ลูกเขาก็อยู่ตรงนั้นญาติเขาก็อยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ผมก็เปิด speakerphone ให้ฟังเลยคือไม่รู้จักไม่อะไรฮะ อาจารย์โชติทำนายว่าไง
ก็ทำนายเหมือนเคสเมื่อกี้ครับ ถามว่าตายยัง
ตายหรือยัง
ครับ เขาบอกยัง
ยัง
แล้วก็ถามผมว่าจะตายไหม ผมตอบว่า ลูกเขาช่วยได้ ลูกชายเขาช่วยช่วยได้ ลูกชายเขาเป็นหมอนะฮะ ในเคสเนี้ยนะฮะเราจะไม่คุยลงรายละเอียด
อืม ไม่ลงรายละเอียดนะฮะแต่ในที่สุดผ่านมาอีก
ไม่ลงรายละเอียด
สามวัน เพื่อนผมคนนี้ก็เสียชีวิตไป ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ อธิบายไม่ได้ว่าทำไม แค่ให้วันเดือนปีเกิดดูก็บอกแล้วว่าตอนนี้ชีวิตเขา อยู่ในขั้นไหนดีไม่ดีวิกฤตหรือไม่วิกฤต
ครับ
อาจารย์โชติทายผมมาเยอะนะฮะเยอะมากๆแล้วก็อืมผมก็เป็น case study ของเขาที่บอกว่าดวงดาวมีอิทธิพลกับผมมากน้อยขนาดไหนตอนนี้มันก็ยังส่งผลกับผมอยู่นะครับซึ่ง ผมไม่เล่ารายละเอียดดีกว่าแต่ อาจารย์โชติว่าโหราศาสตร์ของอาจารย์โชติเนี่ยจะมีประโยชน์กับ คนมากน้อยขนาดไหน
ผมได้ข้อคิดจากครูบาอาจารย์นะครับ ท่านเคย บอกผมว่า คนไทยเนี่ย ยุคหลังๆมาเนี่ยไม่เชื่อ
ในโหราศาสตร์
ในวิชานี้หรอก
อืม
งมงาย
อืม
นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าประเทศไต้หวันเนี่ย
อืม
นะครับ เขา ให้ความสำคัญกับวิชานี้มากเลย
ไต้หวันเนี่ย
ใช่
อืม
นะครับเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะให้สินแสเนี่ยดูลูกลูกเขาเลย
อืม
กี่คนกี่คนกี่คนเนี่ยดูหมดเลยนะครับ
อืม
ไอ้คนนี้ ดูแลธุรกิจที่ไต้หวันได้ไหม
อืม
ต้องไปต้องไปเออไม่ได้ไม่ได้จะอยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ต่างประเทศนะครับทิศเหนือใต้ออกตก
อืม อืม
ไปทิศไหนดีเขาจับยามสามเขาคำนวณ
อืม
ตามหลัก โหราศาสตร์ของเขาเลย
ก็แสดงว่าโหราศาสตร์นี่ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยสิ
ไม่มีเฉพาะประเทศไทย
ประเทศอื่นๆก็มี
มีครับ
อเมริกาก็มี
มีครับ
ฝรั่งก็มีเหมือนกัน
มีครับ
ที่บอกว่าดูดาวแบบยูเรเนียนใช่ไหม
ใช่ครับ ง่ายๆนะครับ มีที่ปรึกษานะครับ ของบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่นะครับ อันดับ หนึ่งในสามของโลกแล้วกันครับ เขาจะมีที่ปรึกษาทางด้านโหราศาสตร์ astronomy เนี่ย astronomer นะ
เอออะไรก็ช่างเถอะภาษาอังกฤษนะ
อ่านะครับ ที่ปรึกษาคนนี้นะครับ ประจำตัวเขาเลย
อืม
ทุกวันด้วย
อืม
นะครับ เขาใช้เอ่อ เอ่อยูเรเนียนนะครับ ในการพยากรณ์
อืมอืมอืม
นะครับ เป็นเส้นโอ้โห นะครับ เคยคิดจะเรียนเหมือนกันนะครับ แต่ผมดูแล้วก็ลักษณะคล้ายกับ
ของไทยเรา
ดวง ดวงวิชัยสงคราม
อืมอืมอืม
โดยการเอาเส้นนั้นเส้นนี้มา intersection กัน
อืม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 
นะครับ เอามา intersection กัน
เออ
นะครับ ดาวมีดาว พลูโตด้วยนะครับแต่
อืมอืม
ดวงวิชัยสงครามมันมีแค่ มฤตยู
อืมอืมผมก็สึอ่าเคยอ่านเจออยู่เหมือนกันอืม
เขาก็ ครับเขาจะเอาตำราไทยเนี่ยแหละ
อืม
นะครับ ไป ไป apply
ประยุกต์อืมอืม
ไปประยุกต์ นะครับ มีเส้นตัดเส้นอะไรเนี่ยเหมือนเหมือน
เยอะไปหมด
เอาเยอะไปหมดเลยเหมือนตลาดหุ้นเลย
อืมอืม อืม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 
นะครับเหมือนตลาดหุ้นเลย
แล้วอาจารย์โชติ เมื่ออาจารย์โชติเป็นผู้ที่สามารถอ่านแผนที่ ของดวงดาวแล้วดวงดาวมีอิทธิพลกับคนที่มาเกิด ลัคนาที่ อ่าคือวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด อ่าสถานที่เกิดใช่ไหม
และเวลาเกิด
เวลาเกิด
สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดคือคือไอ้นี่จะบ่งบอกได้ละเอียดเลยว่างั้นเถอะอ่าถ้าสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเขาอยากจะ
สำคัญที่สุด ครับ
รู้ ชีวิตเขาเนี่ยควรจะดำเนินไปแบบไหนมีแผนที่แบบไหนเนี่ย อาจารย์โชติคิดว่าเขาควรจะ มาถามอาจารย์โชติไหมเอาอย่างนี้แล้วกันมาปรึกษาไหม
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวผมเองต้องออกตัวก่อนว่า ผมไม่ได้มีอาชีพทางด้านนี้นะครับ
อืมอืม
จุดนี้นะ
อืม
แล้วก็ถามว่า มีความรู้พื้นฐานนะครับ
อืม
ไม่ได้แบบดีเลิศอะไรมากมายนะครับ
อืมอืมเออเออ
ถึงขั้นเป็นอาจารย์ที่คุณโจดี้ให้ผมเนี่ยแหละ
เออเออถ่อมตัวอีกนะ
นะครับ นะฮะนะทีนี้อาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์ผมเนี่ย ท่านสุดยอด
อืม
ผมนับถือท่านนะนะมีอยู่เคสนึงนะคุณโจดี้
อืม อืม
มีน้องอยู่คนหนึ่งเนี่ย เอ่อ เรียนคณะเภสัชศาสตร์
อืม
สอบเข้าได้นะครับ
อืม
เป็นลูกแบบ เป็นลูกคนมีฐานะนะครับคุณโจดี้
อืม
แล้วก็ไม่เคย นั่งรถเก๋งทั้งชาติอ่ะนะฮะแล้วนั่งเวลานั่งนั่งหลังอ่ะ
เออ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 อืมอืม อ่าอ่า
พ่อแม่ตายก่อนอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
ก็ พอเข้าเรียนคณะเภสัชศาสตร์วันหนึ่งที่ไหนไม่ต้องบอกนะเป็นสถาบันที่มีอันดับต้นของประเทศนะฮะ ผมเคยพยากรณ์นะเด็กคนเนี้ยผมเคยเล่าให้คุณฟังอยู่เออคุณพ่อระวังนะตอนเนี่ย
อ่า ใช่
จะเข้าปีหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ระวังนะครับ
อุบัติเหตุ
จะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ใหญ่สำหรับน้อง
อืม
คุณพ่อเขาก็ไม่ฟังกันไปงั้นงั้น
อืมอืมอืม
มีวันหนึ่งนะ ผมก็ลืมไปแล้วเรื่องราวพวกนี้
อืม
เขาก็โทรมาหา เอ่อ น้องชายผม
อืม
นะครับที่สอนเขานั่นแหละ
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้น้องชายเนี่ย ก็โทรหาผม
อืมอืม
นะครับบอกว่าน้องคนเนี้ย ประสบเหตุอุบัติเหตุ นะครับ
อืม
หัวสมองเปิดเลยนะ
อืม
คุณจุดดี นะครับ จะตายไหม
อืม
นะครับจะตายไหม ผมก็บอกเออจะทำยังไง นะเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงสารพัดคำถามเต็มไปหมดเลย
อ่า
นะครับ เออ ผมเองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้อง กลับไปหาอาจารย์
อืม
คุณโจดี้
เออ
เพราะเรื่อง เป็นตายเนี่ยโอ้โหสมองเปิดขนาดนั้นน่ะ
อืมจะรอดไม่รอด
มันไม่มีทางรอดอะครับ
อืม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 
หัวปกติคนเรานะฮะสมมุติว่าใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
อืม
แต่ไอ้น้องคนนี้พอประสบอุบัติเหตุนะฮะห
ใหัญ่ขนาดนี้เลย
วมันหัวมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อืมอืม
สมองเปิดแล้วมันจะรอดได้ไงอ่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้ตอนผมไปเยี่ยมนะคุณโจดี้ปรากฏว่าไงรู้ไหม
อืม อืม อืม
ไอ้พนักงานเปลอ่ะ
อืม
เอาเข้าห้องผ่าตัดอ่ะ
อืม
หัวมันงอกแงกงอกแงกงอกแงก
อืมอืมเออเออเออ
งอกแงกหัวมันโตขนาดนี้แม่งงอกแงกงอกแงกงอกแงกแล้วมันจะรอดได้ไง
เออเออ เออ เออ
ผมก็โทรไปหาอาจารย์ผม
แล้วไง อืมอืม
คุณโจดี้
อืม
อาจารย์บอกไม่ตายหรอก
อืม
โอ้อาจารย์ อาจารย์บอกเองได้ไหม
เออ
เออคุณบอกไปเถอะ
เออ
อาจารย์อาจารย์บอกเถอะ
เออ
ว่าถ้าตาย
ผมซวย
ผมช่วย บอกไปเถอะไม่ตาย
เออ
โอ้โหอาจารย์
แล้วเป็นไง
อะ ผมก็บอกว่าไม่ตาย
แล้วเป็นไงอ่ะ ทุกวันเนี้ย
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งออกมาเรียนคณะเภสัชได้อะครับ
เหมือนเดิม
อาจารย์บอกหนึ่งในล้าน
อ๋อ
อาจารย์หมอบอกหนึ่งในล้านเป็นไปไม่ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออ
ไม่มีทางเหมือนเดิมไม่มีวันด้วย หนึ่งในล้านครับ
แล้วอย่างนี้อะไรเป็นตัวบอกตัวกำหนดว่าเขาจะ รอด คุณชอบพูดคำหนึ่งอ่ะผมฟังประจำเลยอ่ะ
อืม
บุญกรรมเหนือดวง
บุญกรรมเหนือดวง
มันเป็นยังไงอ่ะบุญกรรมเหนือดวง
ไอ้สิ่งที่เราพูดในวิชาเนี่ยนะครับ
อืม
ดวงไม่ดี
อืม
นะครับแต่ทำกรรมดี
อืม
จะตายก็ไม่ตาย
อืม
หนักก็เป็นเบา
ตอนเนี้ยเอาเวลานี้ที่คุณพูดกับผมเสมอว่าผมเนี่ยกำลังโดนราหูเล่นงานเล็งสองคาดเนี่ยคือผมเนี่ย
ครับ
โอกาสรอดก็ยากห้าสิบห้าสิบคุณเคยบอกแล้วว่าถ้าคนทั่วๆไปถ้าอย่างนี้นะ ไม่รอด
โอ้โห
เอาคุณทายของผมเนี่ยดวงผมนี่แหละจนผมแบบใจเสียมากเลยผมรู้สึกว่าไอ้ห่าเอ้ยกูเป็นตายห้าสิบห้าสิบเท่ากันในช่วงเวลาระยะเวลานี้เออทำไมชีวิตกูสั้นนักวะ ราหูเล็งสองคาดมันหมายความว่าอย่างไรราหูสองคาดเล็งสองคาดเลยเนี่ย
คุณโจดี้เนี่ย ก่อนที่ผมจะพยากรณ์เขาถึงเรื่องนี้นะ
อืม
คุณคงจำได้
เออ
ว่าผมน่ะ คุณเป็นคนแข็งแรงมาก
ใช่
คุณไม่มีวันหรอกจะเจ็บป่งเจ็บป่วยอะไรไม่มีทางหรอกเออ
โอ๊ยไม่เคยเลย เออเออ
แล้วคุณน่ะผมก็บอกว่า เดี๋ยวนะราหูมันทับพุธเนี่ย
เออ
คุณระวัง
เจ็บป่วยแน่นอน
ไม่ใช่ เรื่องคดีความ
อ่าอ่า
เออนะ
อ่า
แล้วก็ไม่ค่อยชอบทำเอกสารเพราะเป็นนักเลงใจใหญ่
เออ
นะครับไม่ค่อยทำเอกสารใครหรอก
เออ
ด้วยปากอย่างเดียวเลย
เออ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 อ่ามึงพูดยังไงกูว่าอย่างนั้นอ่ะเอออืมอืม
เออนะทีนี้อ่าถึงเวลา พยากรณ์สามปีล่วงหน้านะ
เออ
ถึงเวลาป่วย
อืมสามปีล่วงหน้ามาแล้ว
ถึงเวลาไม่ได้ป่วยโรคเดียวนะไม่ต่ำกว่าห้าโรคอะ
อืม อืม เออ ทั้งหัวใจทั้งความดันทั้ง
หมด หมดไปเป็นล้านครับ
โอ้ย เข้าโรงพยาบาล
หมด หมดไปเป็นล้าน
ปีที่แล้วหรือปีนี้ก็ได้แบบเป็นโรงพยาบาลเป็นบ้านหลังที่สองอ่ะนอนแล้วนอนอีกนอนแล้วนอนอีกกินยาจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วทุกวันนี้ก็ยัง
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่ได้ว่าจะแข็งแรงนะก็ยังอ่อนคือยัง
ก็ยังไม่ ครับ
มันเหมือนมีอะไรภายในที่มันแบบยังไม่ยังไม่ดีกับเราอ่ะ
ก็มันเป็นเรื่องที่ง่ายครับก็เคยบอกเขานะครับว่าบอกคุณโจดี้ว่า
อืม
เออเดี๋ยวอินทภาพบาทจันจรเนี่ยนะ
อืม
เข้าพบ
เวลานั้นเวลานี้อืม
มรณะ เออปีนั้นปีนี้
เออเออ
แล้ว intersection กับดาวเสาร์ดาวราหูเล็งมาเนี่ย
อืม เออ เออเออ
ป่วยหนักนะ
ระวังเออจริงๆฮะคือ
แล้วเสียเงินเยอะด้วย
เออ
ป่วยหนักนะแล้วเสียเงินเยอะด้วยเออเพราะมันไม่ใช่เรื่องยาก
เออ อืม
มันต้องตามตำราเป๊ะ แล้วก็เสียเงินเสียทองด้วย
เสียเสียเยอะด้วย
เสียเยอะด้วย
เสียเยอะด้วยแล้วผ่าตัดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมาก
นะครับ ครับ
อืม
นะครับนี่
ไม่คิดว่ามันจะ หนักขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรอะที่คุณบอกผมอะราหู
เป็นเพราะหลักๆเลยครับ อินทภาพจรลัคนาจรมันมีอินทภาพจรลัคนาจรบาทจันจรของคุณเนี่ยสองขาเนี่ยนะฮะ จำไม่ได้ว่าอินทภาพจรหรือลัคนาจรนะฮะเข้าสู่ภพ
อืม วินาศมรณะวินาศอะไรเงี้ยเหรอ
มรณะ อ่ะแล้วเสาร์กับราหูเล็งภพมรณะคุณก็คุณเป็นคนราศีมังกร
เออ เออ
คุณเป็นคนราศีมังกร แล้วก็เสียเงินเสียทองเสีย
ใช่
สารพัดเลย
ใช่
บอกไม่ไว้ใจใครก็ก็ไม่สนใจ
เออเออเออ
นะครับไม่ทำเอกสารไม่ทำสัญญาไม่ทำอะไรทั้งนั้น
เออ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 
นะครับเจ็บป่วยอ่ะโอเคนั้นอยู่ในเกณฑ์
เออ เออ
ถึงเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
<laughs> เอ๊ะ
ก็ป่วยก็ป่วยจริงๆคนแข็งแรงขนาดเนี้ยป่วยจริงๆเออ
เอ๊ะ ป่วยจริงๆแล้วก็ป่วยไม่หายด้วยแล้ว
ความดันเท่าไหร่ครับ
เอออย่าพูดถึงอะไรมันไม่เคยมามันก็มานะอ่ะ
สองร้อยครับ
อืมเนี่ยอ่ะเข้าโรงพยาบาลทีก็ เหลือเกิน
หลากหลายหมื่นน่ะนะครับ
เออ แล้วคราวนี้ผมถามหน่อยเถอะ ทำไมผมถึงไม่ตาย
มันอย่างหนึ่งนะที่ผมมีความเชื่อมั่นนะ
เออเออเออ
คนที่รู้ก่อนตายเนี่ย นะครับที่ได้รับการพยากรณ์เนี่ยนะในความคิดผมนะ
อืม
คือบุญคุณนะ คุณทำมาทั้งชาติ
อืม
คุณกตัญญูกับแม่คุณเนี่ยโอ้โห
อืม
สุดยอด
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมนับถือคุณมากนะ
อืม
เพราะคุณกตัญญูกับแม่คุณมากเลย
อืม
แม่จะเอาอะไรแม่จะเล่นไพ่เอาเงินแม่เล่นไพ่เลย
<laughs> คุณอย่ามาขายหน้าแม่ผม
นะเออเออแต่ว่าคือเขาบอกว่าอะไรที่แม่เขาสบายใจแม่ทำไปเถอะ
นะ เออ
เออ แม่ไปเป็นหนี้นู้นนี่ใช้หนี้ให้หมดเลยอ้าวแม่อยากบั้นปลายบั้นปลายชีวิตแม่ก็กตัญญูมาก
เออก็ให้แม่มีความสุขอ่าอันนั้นเรื่องของความกตัญญูอันนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ผม
อ่า ผมบอกเลยเลยนะผมเชื่อมั่นเลยทำบุญกับพ่อกับแม่เนี่ย
อืม
เหมือนกับทำบุญกับพระอรหันต์
เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ผม ไม่ถึงขั้นที่แบบหนักหนาสาหัส
โอ้และดวงคุณเนี่ยจตุสไดเกณฑ์ หนึ่งสี่เจ็ดสิบ ต้องตามตำราเลยมั่นคง ไม่มีวันล้ม ผมเนี่ย ยังล้ม
แต่ยังไม่ตาย
แต่ไม่ตาย
ไม่ผมนี่นะ
เออไม่ไม่ตาย
ไม่ยังไม่ตายแต่ว่ายังจะไอ้สามวันดีสี่วันไข้อยู่ไปเรื่อย
ไม่ตาย แต่ผมก็เชื่อว่าหนักมันเป็นเบาไอ้เบาของคุณจะเป็นเรื่องคดีความ
ๆเออ เออ
ผมกังวลคุณนะเรื่องคดีความอ่ะแล้วจะต้องเสียตังค์
เออ อ่ะช่างมันแต่คราวนี้เอาละครับรายการไร้สาระตอนนี้ก็ได้พบกับอาจารย์โชตินี่นะคือใครสนใจในเรื่องของ โหราศาสตร์เนี่ย ต้องทำยังไง
ผมไม่ใช่อาชีพ
เขาเขาถามหาอาจารย์โชติเขาอยากให้อาจารย์โชติแบบเออช่วย
โหราศาสตร์
ช่วยดูให้เขาเนี่ยอาจารย์โชติจะว่าไง
ผมผมทำธุรกิจ
อ่ะแล้วสมมุติว่ามีคนในรายการเนี่ยเขาอยากได้แบบเนี้ยอาจารย์โชติจะว่าไง
ผมติดต่อครูบาอาจารย์ให้
เออเออเออไม่ดูเอง
ไม่ดูเอง
เออโอเค
เพราะว่าผมไม่ได้ทำอาชีพนี้
โอเค
คุณโจดี้
โอเควันนี้เราก็มาพูดเรื่องโหราศาสตร์ให้ฟังเฉยๆว่ามันมีอิทธิพลอ่ามาเล่าสู่กันฟังว่า
และอย่าง เล่าให้ฟังเฉย ใช่
มันมันจริงเท็จขนาดไหนมันมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากครับอืม
เอาเป็นว่านะครับไม่ต้องไปเสียตังค์พยากรณ์ไปเรียนเลย
โอเค เราจะไปเรียนกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ของอันนึงนะก่อนจะปิดจ็อบเนี่ยอาจารย์โชติช่วย คือเราไม่รู้จักกันหรอกนะกับคนนี้กับน้องคนนี้ช่วยดูให้เขาหน่อยได้ไหม แม่นไหมในเทปถัดไปโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับ